สวัสดีครับ ตอนนี้เจมเดินอยู่ที่เวิลด์เทรดนะครับ กรุงเทพมหานคร นี่คือบรรยากาศของเวิลด์เทรดนะครับ เขาน่าจะจัดงานเป็นเคาท์ดาวน์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ยังมีประชาชน แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มาเดินชมในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับ เจมอยู่บนสะพานนะครับ สะพานเชื่อมสะพานลอยที่จะข้ามไปทางเวิลด์เทรดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูว่าเขามาเคาท์ดาวน์กันหรือไม่นะครับ เพราะว่าเห็น ตาม บรรยากาศข้างนอกแล้วเนี่ยเขาจัดงานนะฮะเขาจัดงานอยู่นะครับเนี่ยเขาจัดงานเป็นเหมือนกับเป็นบูธ การแสดงดนตรีแล้วก็ดาราต่างๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ น่าจะเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันถ้าเจอมีงานเคาท์ดาวน์แต่ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่ Discovery นะครับ เราไปเที่ยวกันนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เจมส์ก็มายืนอยู่ตรงสะพานนะครับ BTS ของรถไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ข้างบนเนี่ยครับคือเป็น ศาลพระพรหมเอราวัณนะครับศาลพระพรหมเอราวัณที่เจมส์มาอยู่ตรงนี้นะครับ งานก็คงจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ได้เดินทางมา บริเวณที่ เขาเริ่มจะจัดงานเคาท์ดาวน์กันในวันพรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็ติดตามมาตอนนี้เตรียมเดินอยู่นะครับ ที่บน BTS เพื่อที่จะมาดูสำรวจดูว่าจะมีประชาชนมาเที่ยว มา อะไรกันเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่ Discovery นะครับ ตอนนี้เจมอยู่ที่ศาลพระพรหมเอราวัณนะครับ ครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ครับ ตอนนี้เจมมาอยู่ที่ Discovery สยามสแควร์แล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ จะมีนักแสดงหลาย ๆ ท่านมาฝึกมาเต้นร้องรำทำเพลงกันนะครับ นี่คือบรรยากาศของสยาม Discovery นะครับ ในวันนี้สด ๆ นะครับ สวยงามมากทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพวิดีโอแล้วก็คลิปต่างๆ ไว้ให้ชมกันนะครับ สยาม Discovery นะครับเขาจะมีการป้องกันโดยเอาสุนัข นะครับเนี่ยฮะมาตรวจตรา ต่างๆโอ้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยครับ ครับนี่ก็เป็นช่วงของไฮไลท์ของ Discovery นะครับสยามสแควร์นี่ก็คือบรรยากาศสดๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่เขาจัดงาน คริสต์มาสแล้วก็มาถึงงานของเขาดาวนะครับ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่เลยนะครับ นี่ตอนนี้ เดี๋ยวเจมส์จะพาชมสถานที่ต่างๆนะครับ ที่เขาจัดงานไว้ นะครับ เนี่ยสวยงามมาก นะครับ นี่ก็คือ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับของสยามพารากอน นะครับ สยามพารากอนเนี่ย อันนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆ นี่คือน้ำตก เห็นไหมฮะ นี่คือน้ำพุที่เขาจัดไว้สวยงามจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้แดดร้อนมาก นะครับ เดี๋ยวเจมพาไปดู แล้วก็พาเข้าไป บริเวณที่ เขาจัดงานกันนะครับเนี่ยครับ นี่เป็นอุโมงค์ของการลอด นะครับ ก็เป็นอุโมงค์แล้วก็เป็น เหมือน Merry Christmas ของเราเนี่ยครับ เนี่ยเขาจะมีบรรยากาศแบบนี้ นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ รอบๆโดยรอบนะฮะ ตอนนี้ช่วงนี้แดดร้อนมากก็เลยต้อง เนี่ยฮะ เรามาสัมผัสกับ ซานต้านี่นะครับ เป็นรูปสโนไวท์ รูปต่างๆนะครับ ก็คือนี่คือบริเวณของ สยามพารากอนนะครับ ที่เจมได้เข้ามาเที่ยวในวันนี้นะครับนี่ฮะสวยงามมากทีเดียวนะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศที่ประชาชนหลาย ๆ ท่าน เดินเข้ามาแล้วก็มาเที่ยว นะครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้เวลานี้คนจะเยอะมากนะครับ ก็เลยฝากไว้ด้วยสำหรับ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ สวยงามมาก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับ นี่คือบรรยากาศของ อุโมงค์ที่สวยงามนะครับ เห็นไหมฮะอุโมงค์เป็นของ กาแฟเนสคอฟฟี่นะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ นี่พามาชม นะครับของสยาม พารากอนนะครับ ตรงนี้ นี่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่ฮะสยามพารากอนของเรานะครับ เดี๋ยว ถ้ามีที่ไหนเที่ยวอีก เดี๋ยวเจมจะพาไปนะครับ ตรงนี้เอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ รายการน้ำเพชรพาเที่ยวนะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับ Discovery สยามตรงนี้นะครับ เจมต้องขอไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันว่า เจมน้ำเพชรจะพาเที่ยวที่ไหนก็ต่อนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากคลิปตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับ วันนี้ไปก่อน ไปเข้าดาวต่อพรุ่งนี้ บ๊ายบาย